มั่นใจยิ่งไทยก็ล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่น สวยแม้ตอนที่ลื่นล้มก็ยังโอเค
สวัสดีค่ะเพื่อนๆและน้องๆที่เปิดกันเข้ามาชมคลิปนี้นะคะค่ะเป็นการแต่งหน้าทำผมไปงานค่ะพี่เอก็จะไม่ขออธิบายขั้นตอนการแต่งหน้าทำผม ในคลิปนี้นะคะให้น้องๆไปดูกันเอาเองนะคะแต่พี่เอจะถือโอกาสมาแจ้งข่าวมาบอกข่าวเกี่ยวกับการเรียนแต่งหน้า กับพี่เอนะคะ
สำหรับการแต่งหน้าทำผมในคลิปนี้ เป็นการแต่งหน้าทำผมไปงาน ซึ่งมีลูกค้าถึง 10 คนนะคะ พี่เอจึงได้มีน้องมาร่วมงานและมาช่วยพี่เอถึง2คนค่ะ คือน้องอ้ำกับน้องเมย์นะคะ ขอบคุณน้องทั้งสองมากๆเลยค่ะ ซึ่งน้องทั้งสองก็แต่งหน้าทำผมได้เก่งมากค่ะ และทำให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงผ่านไปด้วยดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองติดตามชมดูกันนะคะ สำหรับเรื่องเรียนแต่งหน้าที่เพื่อนๆและน้องๆถามกันเข้ามาว่าอยากให้พี่เอเปิดสอนแต่งหน้าอีกครั้ง พี่เอจะเปิดปีหน้านะคะ คือระหว่างเดือนมีนาและเมษา 2559 นี้เท่านั้น ครั้งนี้ตั้งใจจะเปิดเป็นกรุ๊ปเล็กๆนะคะ สอนคอร์สละ 4 วัน จำนวน 4 คนต่อคลาสนะคะ และพี่เอตั้งใจว่าจะรับแค่ 8 กรุ๊ปเท่านั้นนะคะ ภายใน 1 คอร์สก็จะสอนแต่งหน้าไปงาน แต่งหน้าเจ้าสาว แต่งหน้ารับปริญญา และพี่เอก็จะแบ่งย่อยๆออกไปอีกเป็นการผสมสีรองพื้น ปรับรูปหน้า แต่งตา เขียนคิ้ว ทาปาก และเรียนรู้เทคนิคต่างๆจากพี่เอโดยตรงนะคะ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่สนใจจะเรียนแต่งหน้า ก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ ที่กล่องอินโฟด้านล่าง หรือจะโทรกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พี่เอก็มีอะไรนิดหน่อยมาให้เพื่อนๆและน้องๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ โดยกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ออกไป โดยพี่เอจะนับจากการแชร์วิดีโอนี้เป็นหลักนะคะ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก มาร่วมสนุกกันโดยแชร์วิดีโอนี้ แล้วพี่เอจะมาจับรางวัลผู้ร่วมสนุกและผู้โชคดี ให้มาแต่งหน้าทำผมกับพี่เอที่ร้าน โดยพี่เอจะแต่งหน้าทำผม และถ่ายรูปโปรไฟล์ให้น้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก พี่เอจะจับรางวัลทั้งหมด 3 รางวัลเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ร่วมสนุกแชร์วิดีโอ ไม่จำกัดว่าจะเป็นวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ ทุกวิดีโอของพี่เอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น PR หรือ EP นะคะ มาร่วมสนุกมาร่วมกันแชร์นะคะ สำหรับการแต่งหน้าทำผมในคลิปนี้ เป็นการแต่งหน้าทำผมไปงาน ซึ่งมีลูกค้าถึง 10 คนนะคะ พี่เอจึงได้มีน้องมาร่วมงานและมาช่วยพี่เอถึง2คนค่ะ คือน้องอ้ำกับน้องเมย์นะคะ ขอบคุณน้องทั้งสองมากๆเลยค่ะ ซึ่งน้องทั้งสองก็แต่งหน้าทำผมได้เก่งมากค่ะ และทำให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงผ่านไปด้วยดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองติดตามชมดูกันนะคะ สำหรับเรื่องเรียนแต่งหน้าที่เพื่อนๆและน้องๆถามกันเข้ามาว่าอยากให้พี่เอเปิดสอนแต่งหน้าอีกครั้ง พี่เอจะเปิดปีหน้านะคะ คือระหว่างเดือนมีนาและเมษา 2559 นี้เท่านั้น ครั้งนี้ตั้งใจจะเปิดเป็นกรุ๊ปเล็กๆนะคะ สอนคอร์สละ 4 วัน จำนวน 4 คนต่อคลาสนะคะ และพี่เอตั้งใจว่าจะรับแค่ 8 กรุ๊ปเท่านั้นนะคะ ภายใน 1 คอร์สก็จะสอนแต่งหน้าไปงาน แต่งหน้าเจ้าสาว แต่งหน้ารับปริญญา และพี่เอก็จะแบ่งย่อยๆออกไปอีกเป็นการผสมสีรองพื้น ปรับรูปหน้า แต่งตา เขียนคิ้ว ทาปาก และเรียนรู้เทคนิคต่างๆจากพี่เอโดยตรงนะคะ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่สนใจจะเรียนแต่งหน้า ก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ ที่กล่องอินโฟด้านล่าง หรือจะโทรกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พี่เอก็มีอะไรนิดหน่อยมาให้เพื่อนๆและน้องๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ โดยกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ออกไป โดยพี่เอจะนับจากการแชร์วิดีโอนี้เป็นหลักนะคะ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก มาร่วมสนุกกันโดยแชร์วิดีโอนี้ แล้วพี่เอจะมาจับรางวัลผู้ร่วมสนุกและผู้โชคดี ให้มาแต่งหน้าทำผมกับพี่เอที่ร้าน โดยพี่เอจะแต่งหน้าทำผม และถ่ายรูปโปรไฟล์ให้น้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก พี่เอจะจับรางวัลทั้งหมด 3 รางวัลเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ร่วมสนุกแชร์วิดีโอ ไม่จำกัดว่าจะเป็นวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ ทุกวิดีโอของพี่เอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น PR หรือ EP นะคะ มาร่วมสนุกมาร่วมกันแชร์นะคะ